แล้วผมมันจะไปดี
ถามที่ละนั่นเอายังไง
กี่เมตรแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะกี่เมตรแล้วตอนนี้ก็6เลย6 เมตรแล้วมั้ง
ครับอยู่
น่าจะสูสีแล้วค่ะ จะถึง6แล้วแหละ
นี่ครับพา
ปีนี้น่าจะได้ตัดยอด
อาจารย์ต้นน้ำเกลี้ยงนะครับ มาที่บุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็
กิ่งสวยพี่ตองกิ่งสวยกิ่งใหญ่
มาผ่าดอก สายพันธุ์อะไรเนี่ย
ที่พี่ตองสอน
ก้านยาว
ก้านยาวครับ
สายพันธุ์ก้านยาวนะครับ ตัดทิ้งเลย อันนี้ตัดทิ้งเลย
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาแต่ตัว
เอาเหลือไว้4 เมตร เลือกตำแหน่งเหลือไว้4 เมตร ห่วยอย่าบังกล้องไหมล่ะ ห่วยถนัดซ้ายตัวนี้
อ๋ออีสายเนาะ ตัวนี้ทิ้ง
ก็ต้นหนาเลยเดี๋ยวผมเองต้นหนาเลย
มิดเลยทุกอัน4 เมตรเลยอันนั้นทิ้งเลย ฟาบน่าเหลือ4 เมตรแล้ว
ตัวนี้ดิ
ทิ้งไง ฟาบ โอเคจบเหลือ4 เมตร ใช้มีดกรีดลงอย่างเดียวพอที่เหลือใช้มือเลยนู่นดูนะร้านเป็นตัวอย่างใช้จนนิ้วงอหมดแล้วเนี่ย ผ่าทุกปีเนาะ
ใช่ใช่นิ้วจะงิกมา
นี่ครับ ร้านสวนริมคลองนะครับวันนี้มาทัวร์บุรีรัมย์ จะมาตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้มาเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย
เหลือสี่เหรอ
ต้น เพิ่งมาเนี่ย
ตกเครื่องตลอดเลย
ครั้งแรกเนี่ย ตกเครื่องตลอดเนาะ
แล้วก็ยังเหลือสี่
เหลือ
ว่า
<laughs>
สี่
เนี่ย
มันตรงกัน
จะพูดดีว่าเนี่ย
เห็นไหม แต่มัน
วันนี้ก็เกือบตก
ทำไหนก็อยากแล้วก็จากไป
<laughs> แล้วก็นี่พวงหนึ่งนะครับ ต้น
ครับ
นี่พวงหนึ่งนะ พวงข้างหน้า นิดมีมีดเปล่าอ่ะ
นี่ไม่มีเรื่องเขาเนี่ย ในกระเป๋า
นี่ครับ นิดนวลจันทร์นะครับ <laughs> เอาเต็นท์มาเปล่า
เอามาใบเดียวเอามาแต่เต็นท์กับเสื้อ
เหรอ ไม่ไรนอนด้วยกันได้เต็นท์เพียบเดี๋ยวนู้นนอนหน้ารถ ก็ยกเต็นท์ให้วันนี้
เออกลับ4 โมงเย็นก็กลับได้
กลับไม่ได้กลับได้ไง
ใจจะนะผมดูเลย
กลับไม่ได้กลับ
อะไรก็ไม่ได้เตรียมมาจนว่ามันขาดขาดเกินเกิน
มันแตกใบแบบ ใบปลายอ่ะ
เตรียมอะไรอีกอะเดี๋ยวพาไปเตรียมอยู่นู่น
เครื่องผ้าเสื้อผ้าหมอนก็ไม่เอามา
เด๋ยวพาไปเตรียมอยู่โนนดินแดงเดี๋ยวพาวิ่งรถออกไปแป๊บเดียว
โอ้ยี โอ้
ต้น
มาทันเวลาเป๊ะเลย มาทันเวลาเป๊ะตามเวลา
ชะนีด้วยนะต้นไม่ใช่มีแค่นี้นะนี่ เหลือชะนีอีกนะ ต้องไปผ่าชะนีอีก
โอ้
อ่ะมันก็เท่ากันแล้วไง
ทิ้งเลยเนาะ
ทิ้งหมด อันไหนที่บานแล้วทิ้งหมดอันไหนที่ตูมทิ้งหมดเหลือแค่ดอกอยู่ในตำแหน่งเรา4 ดอกพอ
ครับ
อีก3 วัน
ไม่ได้
บ้าเขายังขายอยู่
ไม่ได้หรอกพี่ต๋องช้างฉุดไว้ก็ไม่อยู่
พอเอาได้แค่วันเดียว
เออ
นี่ ยังไงล่ะ
ผมตรงๆเนี้ย
อืม
ลูกพี่ไปไหนอะ ไปไหนอะ
เอาแต่ดอกยังไม่บานใช่ไหม อ๋อดอกบานด้วยเหรอเอาดอกตูมไหม
ดอกนี่ดอกขาว
เออ ดอกขาวดอกตูมไหม
ห่วงตัวปิ้งกันยาวหน่อยด้วยนะ
โหดูมันขึ้น ดูมันขึ้นลูกเลยพี่สอง เนี่ยดูมันขึ้นลูกเลยเนี่ย ฝั่งเนี้ยที่เขาปัดไว้อะ
เฮียสวิตแต่งกระดุมเนี่ยครับ ที่ผมพาไว้อะ
ตอนนี้สี่ดอกทิ้งเลยได้คุณนุชเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเก็บ4 ดอกอะที่เหลือทิ้งหมดอะ
นี่ ได้แล้วนี่
อ้าวได้แล้วก็ทิ้งนี่
อ๋อค่ะ
ฟาบเลย
ตัวที่มันยังไม่บาน
ถูกต้องนั่นแหละสวยงาม
ตามท้องเรื่อง จีบ
ไม่ใช่กรีดสลึก เข้า ตัวเมียไม่ใช่นะ ได้แม็กบูมา15 ลัง มีออเดอร์แล้ว2 ลังเดี๋ยวนี้ไปส่งด้วย
แล้วก็พี่กำนันก็ออเดอร์ไว้แล้วเดี๋ยวหนูบอกเดี๋ยวหนูจะส่งแต่เราต้องรอตัวนั้นด้วย พี่บอก สวนใหญ่เลยนะเดี๋ยว <laughs> เข้ามาดูของผม เขามาติดต่องานแล้วแกเห็นนี่ซื้อมาจากไหนอะ
อุ้ยของเขาสวยด้วยของกำนันอะ
ใช่เขาสวยมาก
สวยสวย ดอกรุ่นหลังมาโคตรสวยเลยต้น
เขาบอกเขาบ่นอยู่ว่ากิ่งเขาเยอะเกินเขาพอเข้าไปปอดดอก
เขาเห็นแล้ว
หาช่องไม่เจอ
เขาเห็นแล้วเขาเหมือนของต้นแหละ
โอ้เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
เขาเหมือนของต้นหน้าแหละขึ้นไม่ได้แล้วกันมา จะขึ้นทางไหนก็ได้แปะยังแปะไม่ได้
เรียบร้อย
นี่เรียบร้อยครับอันนี้ต่อไปเป็นการปัดเก็บเกสรนะครับ อันนี้มาปัดเก็บเกสรหมอนทองก่อน เพื่อให้เกสรติดอยู่ที่แปลงแล้วก็จะไปป้าย ที่เราผ่าไว้นะครับ ไปแนวขวางนี่
กลัวมันหัก เป็นเหมือนคอมผม โมแบทนี้ไม่เก่งเหมือนโมแบทผมนะปัดออก
มือ อ๋ออยู่ที่มอแบตนี้ใช่ไหม จะปัดเก่งไม่เก่งอ่ะ
ครับ
มือ
ลืมซื้อผ้าเช็ดตัว
เห็นไหม
ฮะ
ลืมซื้อผ้าเช็ดตัว เอาเสื้อเช็ดอ่ะ โอ้มันสวยจริงๆเลยนะ
ไหนละเกสร
มานะครับ ไป โอเคไหนมาดูดิมาดูแปลงนี้ ดูแปลงครับนี่ครับ
โอ้ยครับ ปื้อ
จะเก็บเกสร ไป แล้วก็ไปป้ายที่ผ่าไว้
ผ่านไปได้สัก5-6 ต้นหรือ10 ต้นเหนียวแบบนี้
ไหนเข้าไปแถวไหน เราไปแถวนี้
ไม่มีกี่แถว
เราไปแถวนี้
แถวนี้
แถวนี้ใช่ไหมครับ
เริ่มต้นแรกเลยใช่ไหม
ไม่ก็ดูที่เราผ่าไว้ สรุปแล้วคืนนี้ค้างที่นี่นะครับ ไม่ได้กลับนะครับนี่ต้น
คน
อันนี้ที่เราผ่าไว้ นี่อันนี้ที่ผ่าไว้นะครับ ฉายไฟก็จะเห็นละ
ค่อยไล่เก็บ ตัวนี้หัก ผ่าหัก
นี่กระปุกหนึ่ง
โอ้ไม่ได้ตัดกิ่งนี้ออก
ปัดแนวขวางเลยต้นเอาแค่ติดซ้ายปัดแค่นั้นพอแล้วอยู่ แล้วก็ข้างบน โอเคแค่นั้นแหละ
หมอนี่หว่า
ไป
เหงื่อมันเยอะ
โอเคแค่นั้นแหละ
ค่ะ
รับทราบครับ
นี่ โอเค นู่นข้างบน ก็มาไล่ตามปัดนะครับ
คนป้าน้องบอก นี่ต้องเผื่อไปนะคุยกับนุอ่ะ คุยกับนุต้องเผื่อไว้นะ เผื่อเสื้อผ้า
ข้างบนข้างบนข้างบนอนุช เก็บเฉพาะที่เราผ่าแล้วตอนนี้ มีความมั่นใจไหมว่ามันจะติด ตอนที่เราปัด เหมือน
ไม่รู้ครับครั้งแรก
ไม่มั่นใจใช่ไหม
ฮะ
<laughs> เหมือนไม่มั่นใจใช่ไหม
มันไม่เหมือนหม้อแบตผมนะ
โอ้ยมันไม่เกี่ยวกับหม้อแบตหรอก เอาคุณเปิดไฟยังเนี่ย
เปิดทำไมลูก
มันยังสว่าง
ยังแจ้งอยู่
โอ้ถ้าคุณเปิดคุณจะเห็นเลยนะ นี่อีกเม็ดหนึ่งนี่เม็ดหนึ่งเม็ดเดียว ถ้าคุณเปิดคุณจะเห็นเกสรตัวผู้ที่เราเก็บมาจากหมอนทองอ่ะมาติดอยู่ที่ปลายก้านยาวได้ชัดเลย ถ้าเปิดไฟอ่ะ
เปิดแล้วนี่
เห็นไหมมันชัดไหมอ่ะ ไหนแค่นี้พอเลย
เออ
ติด 100% ผมบอกให้
โอ้ยนู่นคุณนุ3 เมตรข้างบน
ถึงไหม
4ไม่ถึงครับขึ้น
ไม่ถึงปีนี่ครับ
ไหมคุณนุ
นี่ครับจานต้นนะครับ นี่วางตัวเป็น จานต้นน้ำเกี้ยงแห่งศรีสะเกษนะ
ของป้าน้องตกซะแล้ว
จานฝนตกอ่ะ
ใช่บ้านป้าน้อง เมื่อกี้ยังบอกคุ้มๆของแท้ปัดดอกไม่ได้แล้ว
เรียบร้อย ดอกบานด้วย หมด ความหวัง
พอว่าจะไหนคุณ
หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่กินโอ้โหวันนี้ปีนี้ภาคตะวันออกทำยากจริงเว้ย
โหดนะ
โหดเว้ย
ทำง่ายสุดคือศรีสะเกษ
เนาะ
น้ำเกลี้ยงด้วยเลย
น้ำเกี้ยงทำง่ายเนาะ
ทำง่ายอยู่ไม่อยู่ก็ทำทุเรียนเนาะ
โอ้จันภาคตะวันออกปีนี้ทำยากจริงเว้ย
อยู่บ้างไม่อยู่บ้างก็เลยทำทุเรียนเนาะ
แสดงว่า
โอ้ฝนตกอีกแล้วอะ
หมดแล้วคุณเนาะ
หมดแล้วไปต้นใหม่